มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวประทับใจนั่งแท็กซี่คุณลุงวัย เจ็ดสิบ หยุดมิเตอร์ให้ระหว่างรถติด ฟังเหตุแล้วซึ้งใจค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจ จากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่า ฉันหวังว่าฉันจะพูดถึงความดีของผู้คนมากกว่าคนห่วยๆ ฉันนั่งรถแท็กซี่ และถ้าคุณอาศัยอยู่ในสิงคโปร์ คุณจะรู้ว่าทาคาชิมายะ และ ซี ที อี เป็นฝันร้ายของท้องถนน คนขับรถแท็กซี่บอกฉันว่าถนนเส้นนี้เป็นฝันร้ายในช่วงเวลานี้ และเขาจะหยุดมิเตอร์จนกว่าถนนจะโล่ง นี่คือคำพูดตรงๆของเขา คุณลุงมาจากครอบครัวที่ยากจนหาเงินไม่ง่าย ไม่ต้องห่วง ถ้าช่วยได้ก็ช่วย คนที่รู้จักฉันจะรู้ว่าฉันดูเงินอย่างไร ฉันจะดูเวลาจ่ายบิล และฉันจะไม่ขายจิตวิญญาณของฉันเพื่อที่จะรับมัน ฉันถามเขาเกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดูของเขา เขาอายุ เจ็ดสิบ ปี ต้องเลิกเรียนเพราะว่าพ่อของเขาเสียชีวิตเมื่ออายุได้ สิบ ขวบ ดูแลครอบครัวตามหน้าที่ ไม่มีเวลาวิตกกังวลหรือว่าขวนขวายทำตามกิเลส เขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อแม่ของเขา ทำงานเป็นกุลีแบกข้าวสาร ที่คาคี ถุงละ หนึ่งร้อย กิโลในราคา ยี่สิบ เซนต์ เมื่อฉันมาถึง ฉันจ่ายเงินเพิ่ม ไม่ใช่เพราะว่าฉันรู้สึกสงสารเขา แต่เป็นความเมตตาและบทเรียนที่เขาแบ่งปันกับฉัน มันประเมินค่าไม่ได้ และเขาก็ชดเชยเช้าอันเลวร้ายของฉัน และเพื่อนของฉัน สาวประทับใจนะคะ นั่งแท็กซี่คุณลุงวัย เจ็ดสิบ หยุดมิเตอร์ให้ระหว่างรถติด ฟังเหตุผลแล้วซึ้งใจค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ